อยู่กับเครื่องเล่น Core Fitness ครับกับเครื่องเล่น Leg Press ครับรุ่น TB03 ครับเครื่องบริหารกล้ามเนื้อขามาตรฐาน Fitness Center ครับโดยเจ้าตัวนี้นะครับจะเน้นในเรื่องของการสร้างบริหารกล้ามเนื้อขาด้านบนเป็นหลักครับ และยังมีรูปแบบโครงสร้างที่แข็งแรงครับสามารถเลือกปรับแผ่นน้ำหนักให้เหมาะสมกับการบริหารกล้ามเนื้อขาได้อย่างสบายครับโดยเจ้าตัว TB03 นะครับจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 92 เซนติเมตรครับความยาวอยู่ที่ 206 เซนติเมตรครับและความสูงอยู่ที่ 162 เซนติเมตรครับ เดี๋ยวเรามาดูการสาธิตวิธีการเล่นของเจ้าตัว TB03 กันได้เลยครับ